กราบสวัสดีท่านด้วยนะวันนี้เราอยู่กับในเกม Minecraft Murder เราจะมาเล่น map เซิร์ฟตื่มนะครับ วันนี้เราจะมาฆ่าคนกันเลยนะ <laughs> คลิปที่แล้วก็ใจสะใจแบบ kill รัว11 kill ครับทุกคน คือแบบคือปกติผม kill แค่4 kill 3 kill เองนะ หรือมันก็2 kill อะหรือไม่ก็ไม่ได้ kill หรือ1 kill เนี่ยแต่เป็นว่าเปิด ulti คือผมงง คือมันไม่เข้าใจเป็นแล้วทำไมมันเป็นอะไร คือผมงงมาก แสดงว่าผมจะอาจจะบ้าคลั่งเพราะว่าอัดคลิปอยู่ ไม่อยากจะอายโหอันนั้นไม่น่าใช่เลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารอบนี้ผมจะทำได้แบบเมื่อก่อนหรือเปล่า อันที่ผ่านมามันคือฟลุกนะทุกคน เพราะว่าผมไม่เคยได้ไปคิวนะ ไม่ได้ฝึกมากด้วยฮึบฮึบว้าไปไกลมากโอเคไม่รู้เราจะได้เล่นด่าน special หรือเปล่า ไม่เคยเล่นด่านอันนี้วิสคูลนะครับจำได้ เห็นนะตาแรกก็ไม่รู้เลย ขอให้เชื่ออีกมันช่วยเราหน่อยแล้วกันนะครับฆ่า murder หน่อยฆ่า murder หน่อยนะครับไม่ใช่นิ่งๆนะห้ามเงินโอ้ยอ้าวเราได้เงิน เมื่อกี้คนนั้นเขาใส่ชุด skin ในดาบมังชาติสวยที่ผมไม่ได้ใส่ผมไม่ได้ดูไม่รู้เรื่องว่าคือมันตัวอะไรแต่จำได้ว่าเป็นตัวหนึ่งแต่ไม่ได้ดูนะ <laughs> เขาหนีอะไรกันมาอะไรผมไม่ได้เป็น คิดว่าผมเป็นเหรอแล้วเขาถ้าผมไปทางนี้แล้วเขาตายนะไม่มีคนเลยเหรอคนหนึ่งผมไม่ต้องเป็นแน่ๆเลยหนีก่อนหนีก่อนสีขาวสวัสดีตามคนนี้ไปนะไม่รู้ว่าเขาเป็นหรือเปล่าต้องตามไปดูว่าเขาเป็นหรือเปล่านะต้องเป็นเลย ตามอย่างเดียวตาม มีแต่ตาม ที่เห็นแล้วครับ เขาเดินผ่านศพเหรอ ที่ศพ เขาฆ่าเองหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ อ่ะ ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ทำไมอ่ะข้างล่างมีสิ่งน่ากลัวเหรอเดินมาแล้วแบบหนี อ้าวแล้วคนนั้นหายไปแล้วอ่ะ มันต้องตามเอ๊ะใจด้วย คนนี้หรือเปล่าเสื้อเปลี่ยน ไม่รู้อ่ะตามมั่วซั่วคนที่สีขาวก็ตามไปหมดเลย อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อ๋อไม่ใช่นี่คนละคน เขาต้องมีผมยาวลงมาด้วย คนไหน มาตามเขาอ่ะนั่นนั่นนั่นโอเคโอเค เออมีผ้าคลุมไหล่นี่ไง ต้องตามเขานะเพราะว่า เขาเป็นหรือเปล่าเราไม่รู้เราต้องดูเขาเมื่อกี้เขาเดินผ่านศพไป <laughs> ไม่รู้ว่ามีศพก่อนหน้านี้หรือเปล่า แต่ มันมีศพอยู่ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวมันหนีไปทางนี้หมดเลย เราด้วยเอ้ยว้าไปเลย ฮะ ฮะฮะ อ้าวแล้วเขาแตกด้วยอ่ะ ใช่เขาหรือเปล่า เพื่อนตาย น่าจะล้ามากเลย ตามคนเมื่อกี้อีกอะ ไม่อยู่แล้วเหรอโอ้ นึกว่าจะอยู่ซะหน่อยเอ้ย อยู่แหละ เอ้ยโอ้มันคนจะกินอมงอัส <laughs> กินอมงอัส โอ้ย โอ้ยเจ๋งเท่เท่เท่อันนี้ดี ขโมยไป ออนวาร์ปเหรอ อยู่ได้ไง นี่ตรงกลาง อ๋อโอเคแล้วอันนี้คือจุดวาร์ปครับทุกคน โอเคขอบคุณ อ๋ออันด่านนี้ ลืมชื่อแต่ว่า มีที่ปั๊มเงินเยอะ ตรงเนี้ยปั๊มเงินเยอะแหละ เราเปิดประตูได้อย่างเงี้ยมันเป็น แบบงดมั้ง เขาใช้คอมมานด์อะไรนี่ อ้าวชนะแล้ว งดจะอยู่อีกนาน โอ้เกมไวนะโอ้1 คิว ไม่ต่างกันเพื่อนเดี๋ยวใจด้วย อ๋อนี่ไงคนนี้ยังอยู่ครับ อ้าวตรงนี้ด้วย อ้าวโอเค ที่ซ่อนใหม่ อ้าวเราเป็น เชอริฟนะครับนายอำเภอนั่นเอง ไม่รู้เขารู้ว่าผมเป็นหรือเปล่า เดี๋ยวเหมือนกันนะเป็นนายอำเภอมันต้องหลบซ่อนนะทุกคนแล้วถ้าเขารู้ว่าผมเป็นเขาก็จะเล็งผมไม่ให้เขาโดนเรายิง โอ้ อุ้ยใครเข้าไวมากเข้าไวมาก ผมอยู่ข้างบนดีกว่านะครับผมพยายามอยู่ข้างบนนะมีอะไรขึ้นได้ก็ ขึ้นไปหมด โอ้ ตรงนั้นอึ๊บ ชึบ ใครตรงไหน เฮ้ยคนกะโหลกดูน่ากลัวแต่ไม่ได้เป็นนะแก เอ๊ดีดีดีคนดีครับ ที่ตะวันต้องหาที่สูงสูง อ๋อรู้แล้ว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  รู้แล้วผมรู้ที่ซ่อนแล้ว ที่สูงสูง อ๋อ จนได้โอ้เพื่อนเก็บนะ เพื่อนเก็บเรียบร้อยครับทุกคน อุ้ยอุตส่าห์ได้เป็น เชอริฟ ดีเล็กทีฟนี่แหละเรียกไม่ค่อยถนัดเลย เชอริฟ <coughs> คนนี้เป็นแล้วเนี่ย ผ่านหน้าเขากี่รอบแล้วเนี่ยโอ้โหฆ่ารัวเขาเปิดเริ่มเปิดเทสทูเลยครับ อันติแล้วอันติ เขาเริ่มเอาจริงอ้าว อ่ะเดี๋ยวแล้วเขาโดนอะไรอ่ะ คนนี้ยิงเหรอ อ๋อโอเคใช่ใช่ใช่อมงอัสยิง <laughs> อมงอัส โอเค โอเคสำหรับเขาทุกท่านชอบใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยว เอาใหม่ก่อนจะได้แบบเจ๋งๆครับ ต้องออกนะครับ ฮึบ ออกมาแล้ว เราอยู่กันแบบ ต้องแบบสวยๆนะครับมุมดีๆ เฮ้ยมีเพื่อน skin เหมือน <laughs> เอ้ยเพื่อน skin เหมือน คือผมไปโหลด skin มา <laughs> เฮ้ยอันนี้โอ้โหเกิน skin เหมือน โอ้ เออ เออ แล้วสวิลคืออะไรเดอะสเนล ยศเหรอ มันน่าจะยศนะ เพราะว่ามีหลายเซิร์ฟที่มันมียศ เซิร์ฟไง คนนี้ชื่ออะไรนะ จะได้ add ไป เซฟป๊อปคอนเซฟป๊อปคอน เซฟป๊อปคอน เฮ้ยเป็นต่างประเทศหรือเปล่า 6386 385โอ้ 6385 638 5โอเค เดี๋ยวเราไปโอ้ พอจะกินเหมือนเนี่ย หรือผมเหมือนเขา หรือเขาเหมือนผม อันนี้คือแบบโอ้โหเกิน skin เหมือนกัน แย่เลย โอเคส่วนนี้ขอตัวลาไปชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับตอนนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ